เนี่ยมันไม่ใช่ดึงอย่างนี้นะ มันคือ มาซ้ายมาขวามันจะออกง่ายกว่า
ครับ
เห็นไหม
ครับผม ยืนลองขาไหม
เดี๋ยวขอตำแหน่ง
ยังไม่ชิน
นักร้องหน่อยครับlighting plot Fresnel ไว้ตรงไหนครับ ใช้ Fresnel หรือพา
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักคงมัน โอ้ รักคงมัน
เดี๋ยว lighting ช่วยลงซีนนี้หน่อยนะครับเดี๋ยวจะได้วางตำแหน่งไมค์ถูก ให้ถอยลงไปอีกไหม หรือไงฮะ control ฝากสื่อสารกับผมหน่อยครับ จะให้ตั้งขาไมค์ไว้ตรงไหนเอ่ย
โอ้
ตรงนี้ได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ครับผม
บิ๊กครับเดี๋ยวขอแทรกนิดนึงครับ
ครับ ครับ
มีคนทำกุญแจรถโตโยต้าครับไม่ระบุรุ่นครับหายอยู่ครับหล่นอยู่ที่นี่ control นะครับ
โอเคครับ
มาหาเอาได้นะครับ
เดี๋ยวค่อยประกาศอีกทีตอน ว่างๆครับ อ่ะโอเคสวยสวยดีสวยดี เดี๋ยว Tao เดินเข้าหรือว่า Tao standby ครับ เดินเข้าเนอะโอเคเดินเข้าก็ดีสวยดีครับ อ่ะ Tao พร้อมครับ วงพร้อมครับ คิวนะครับ5 4 3 2
วันที่เวียนเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทุกๆอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินหน้ากายมีพลันต้องล้มลงเจ็บ ด้วยการห่างเพียงนิดเดียวให้รักมันสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง บินไปตามทางหาดวงตะวัน ไม่มีชุดรังไม่มีดึงดัน รักแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
โอเค
ครับ
เป็นไงบ้าง รู้สึกยังไงบ้าง
มันหลุดมอนิเตอร์
อะไรนะ
มอนิเตอร์ตอนนี้
ไม่ได้ยิน
ครับมันหลุดนิด
เรื่องโทนเสียงกับเรื่อง power ดีมาก แต่มันเพี้ยน นะ ต้องไปจูนอีกนิดนึงครับ control ครับขอคอรัสท่อน ฮุกหลังโซโล่ครับเอ้ยตอนท้ายครับขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ขอคอร์ดหนะครับ เอ้ยต้องขอคอร์ดหน่อย ขอคอร์ดท่อนฮุกหน่อย เมื่อกี้ตรงไหนเพี้ยนวะ ก่อนเคยนะ
ก่อนเคย
ตั้งแต่แถวนี้เนาะ
ครับ
เพียงได้เคียงข้างเนี่ยร้องปากเปล่าเพียงได้เคียงใส่ไมค์ด้วย
เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ด้วยกันตลอดเติบโต
ตอนเนี้ ยมันร้องสูงกว่า
จึงได้รู้ความ
ร้องกับเบสนะ เรา ร้องสูงกว่าเบสนิดนึง ก่อนเคยฟังสามสี่ ก่อนเคย
หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลันต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจจะทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง บินไปตามทางหาดวงตะวัน ไม่มีชุดรังไม่มีน้ำตา รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน โอ้ ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วม กัน
นอนหนูตอนท้ายนิดนึงครับ พยายามจูนให้ได้ ไม่แฟดแล้วโอเคแล้วไม่ sharp แล้วหาตัว attack ให้เจอ เพียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่าง หรือว่าทิ้งกับ อย่าง ที่ใด เด็กต้องทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกาย โอเค
<coughs> เดี๋ยวผมขอนัดแนะนิดนึง ขอ lighting ครับขอตรงขอตำแหน่งที่เป็นไฟพาตัวเดียวตรงนี้ครับ ข้อดีของ Tao นะ Tao จะมีข้อดีตรงที่เรื่องของจังหวะ แต่ไม่ใช่จังหวะเรื่องร้องนะเป็นจังหวะการแสดง ถ้าศิลปินนะฮะถ้าจังหวะการแสดงดีไม่ว่ามันจะเป็นจังหวะในการแบบโยกตัวดึงไมค์ออกหรือว่าจังหวะในการมองอะไรเงี้ยถ้าเป็นคนจังหวะดีอ่ะมันจะทำให้การแสดงนักแสดงคนนั้นดีขึ้น คุณเนี่ยเป็นคนจังหวะดีในเรื่องการแสดงนะครับก็เดี๋ยวเรานัดแนะแค่เรื่องของตำแหน่งแล้วกัน ตำแหน่งแรกตรงนู้นใช่ไหม จังหวะที่คุณดึงออกมาดีละสวยละนะครับแต่ขอให้มายืนในวงกลมนี้นะ ใช่ถ้าเงี้ยจะสวยมาก นะครับชำเลืองมองให้ผมนิดนึงแล้วกันเพราะว่าบนพื้นมันจะไม่มีแสงอื่นนอกจากตรงนี้ ใช่อย่าหลุดแสงนะ อย่าหลุดไฟ นะครับเมื่อกี้ขึ้นมันนิดนึง ใช่เมื่อกี้มันเยอะไปน่าจะมืด เนี่ยประมาณ ถูกต้องถูกต้อง นะ แล้วจังหวะที่เดินมาเมื่อกี้ก็ดีแล้วนะครับ จังหวะอะไรดีหมดละ movement ร่างกายดีมากอ่ะเชิญเลยครับ
พร้อมนะครับ เตรียมครับ 5 4 3
ที่มีเปลี่ยนวันที่เลยผ่านรักของมัน เราไม่เคยห่างเคียงคู่ชิดใกล้ทุกเวลา ยอมทิ้งความฝันยอมทิ้งทุกอย่างให้กันและกัน เพียงได้เคียงข้างเพียงได้ร่วมทางโอ้ รักนิรันดร์ ก่อนเคยคิดว่ารักต้องอยู่ ด้วยกันตลอดเติบโต จึงได้รู้ความจริง หากเคียงชิดใกล้ แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉันประโยชน์ที่ใด หากรักทำร้ายตัวเองหากเดินแนบกายมีพลันต้องล้มลงเจ็บ ด้วยกันห่างเพียงนิดเดียวให้รักมันสายลงหากระหว่างเรา แบ่งที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่ ให้เราได้ตามหาฝัน วันเวลาที่เราห่างไกล ความเข้าใจที่ทำให้เราใกล้กัน กลับกลายเปลี่ยนเป็นพลัง หากเพียงชิดบินไปตามทางหาดวงตะวัน ประโยคที่ไม่มีจุดรังไม่มีเหมือนกัน รักยังแสนหวานรักยังไม่เปลี่ยน ว่าไง ให้รักเป็นสายลมผ่านระหว่างเรา แต่ที่ว่างตรงกลางไว้คอยเพื่อให้เราได้ถึงดังฝัน ร่วมกัน
สวยงามสวยงาม
ไม่ร่วมกันถ้าไปดันเสียงมากมันจะเพี้ยน
lighting สวยครับ lighting สวย
ร่วมกัน
ขอบคุณครับ
พอได้แล้วค่อยไปเน้นขึ้นหน่อย
ร่วมกัน
แล้วไปใหม่ เมื่อกี้มันไปดันเลยฮะ รักที่แสนหวานอันสุดท้ายหลังจากที่โอ้เมื่อกี้เนี่ย มันเพี้ยนสูงไปนิดเดียว นอกนั้นไม่เพี้ยน ใช่ไหม
น้องไปเอาไมค์ก็ได้
ล้นไปนิดนึง แล้วตอนที่โอสูง
ต่อไปเป็นน้องจอยนะคะ
จอยจอย เย่ เช็ค